คนจำนวนมาก เริ่มรู้สึกท้อแท้หดหู่และสิ้นหวัง กับชีวิต มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและ โดยเฉพาะคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเรื่อยๆเนี่ยยิ่งจะรู้สึก สิ้นหวังมากขึ้น ทุกครั้งที่ดูข่าว ก็มีแต่เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน มีแต่เรื่องของการใช้อำนาจในทางที่ผิด วันนี้เราเริ่มเห็น ภาพชัดมากขึ้นมากขึ้นว่า มาเฟียที่โหดร้ายที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐจำนวนมาก คนเหล่านี้ได้สร้างระบบมาเฟีย ในรัฐ ที่ ลึกและซับซ้อน เป็นระบบที่ ฝังราก แน่นหนาถาวรมาก เป็นมาเฟียที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือมีปืนมีกฎหมายอยู่ในมือ ที่จะ ดูดกินชีวิตของผู้คน อย่างน่ากลัวมากทีเดียว ไม่ว่าข่าวเรื่องของแตงโมที่ไม่เคยไปไหนมาไหนไม่ว่าข่าวตึกสตง.ถล่มไม่ว่าจีนเทา ไม่ว่า สินค้าจีนทะลักเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเยอะแยะไปหมดเลยแม้แต่หมอกควันอะไรต่างๆ ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาภัยพิบัติต่างๆมันถาโถมเข้ามาเยอะมากและเราก็ไม่เคยเห็นว่า มีการแก้ไขอะไรเลย เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ คนหลายๆคนรู้สึกหดหู่ท้อแท้ และสิ้นหวัง สิ้นหวังกับ สิ่งที่เราเชื่อว่า เขาจะมาแก้ปัญหาให้เรา เราเชื่อว่า รัฐ และนักการเมือง จะเข้ามาแก้ปัญหาให้เรา แต่มันเป็นความเข้าใจผิดมากเพราะว่า ข้าราชการระดับสูงจำนวนมาก และนักการเมืองจำนวนไม่มากเลยทีเดียว เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะมาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เขาคือนักธุรกิจทางการเมือง เขาลงทุนซื้อเสียงซื้อตำแหน่ง ซื้ออะไรเข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะมา ทำธุรกิจมาสร้างกำไรสูงสุด เพราะว่า แหล่งเงินที่ใหญ่ที่สุดก็คือรัฐ ใครเข้ามาตรงนี้ ก็จะมีโอกาสที่จะกอบโกยให้มากที่สุด ดังนั้น ทุกอย่าง ที่รัฐทำ จึงเป็นเรื่องของการทุจริตและคอร์รัปชัน ดูง่ายๆ ถ้ารัฐซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย ราคามันจะต้องแพงกว่า ที่เราซื้อจากตลาดแม้ว่าจะเป็นสินค้าเดียวกันก็ตาม ทำไมต้องเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเวลาเราซื้ออะไรมากๆเนี่ยเราจะได้ราคาของที่ถูกลง แต่ถ้ารัฐซื้ออะไรมากๆเนี่ยราคามันจะเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่า มีการทุจริตและคอร์รัปชัน ทุกโปรเจกต์เลยครับถ้าเรามองลึกเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นในหน้าข่าวเป็นประจำเลยว่าไม่มีสินค้าไหนที่รัฐซื้อในราคาตลาด อันนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นได้ชัดมากว่า มันน่ากลัว เพราะว่า มันชี้ให้เราเห็นชัดว่า คนที่เข้ามาในตำแหน่งต่างๆ คนที่ เข้ามาเป็นนักการเมืองเนี่ย เขามาเพื่อทำธุรกิจทางการเมือง เป็นธุรกิจสีเทา สีดำ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นธุรกิจของมาเฟีย นักการเมืองเนี่ยคือมาเฟียที่ ใหญ่ที่สุด ในโลก ในประเทศไทย มันจึงทำให้คนจำนวนมากหดหู่ท้อแท้ มองไม่เห็นอนาคต ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย คนคนหนึ่ง ถ้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรกับรัฐเลยเนี่ยเขาก็อยู่ได้ เขาก็หาปูหาปลาเข้าป่ากินได้แต่วันนี้ทุกอย่าง ถูกทำลายไปหมดแล้วเราอยู่อย่างนั้นไม่ได้แล้ว ทุกอย่างถูกมาเฟีย ของรัฐเนี่ยออกกฎหมายมาให้ซับซ้อนเพื่อที่ จะ ดูดกินชีวิตทุกๆชีวิต ยังให้เล็ดลอดไปไม่ได้เลยในวันนี้ โดยใช้กฎหมาย ฉะนั้นกฎหมายจะออกมาเพื่อบีบบังคับ ให้เราเนี่ย มีทางที่จะลืมตาอ้าปากได้ให้น้อยที่สุด ผูกมัดเราไม่ให้เราทำนั่นไม่ให้เราทำนี่ รัฐจะออกกฎหมายมา เพื่อ บีบคั้นเราขูดรีดเรา ไม่ยอมให้เราโตไม่ยอมให้เราเรียนรู้อะไรมากนัก เขาจะทำให้เราโง่ที่สุด และก็ทำให้เรามีโอกาสทางเศรษฐกิจให้น้อยที่สุด เพราะว่าคนโง่หรือคนจนเนี่ย มันคือทาสที่ดี นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ วันนี้เราจึงเห็นว่าถ้าชาวบ้านคนหนึ่ง อยากจะผลิตสินค้าขายเนี่ย เขาจะต้องไปขออย.ด้วยความยากลำบาก และกว่าจะได้อย.มาต้องจ่ายเงินเป็นส่วนมาก ในหลายๆที่ ถ้าไม่จ่ายเงินปีหนึ่งยังไม่ได้อย.นะครับ หลายๆที่ บางที่ก็อาจจะโชคดี มีเจ้าหน้าที่ที่ดีบ้าง แต่ก็หายากมาก นี่คือลักษณะของการบีบ แต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ทันทีเลย มันเอื้อ ทุนใหญ่ เอื้อบริษัทใหญ่เป็นหลัก คนเล็กๆจะต้องจ่ายภาษีที่เข้มงวดมาก เขาจะบีบจ่ายภาษีแบบ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่คนตัวใหญ่ๆเนี่ย มีบัญชีสองบัญชี เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาษี ฉะนั้นยิ่งรวยมากยิ่งใหญ่มาก ก็ยิ่งจ่ายภาษีน้อยหรือไม่จ่ายเลย ก็มี อันนี้คือ สิ่งที่ ชี้ให้เราเห็นว่าวันนี้นักการเมือง ข้าราชการ ไม่ได้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนหรือผู้คน ดังนั้นในสภาวะอย่างนี้มันจึงทำให้คนหดหู่ท้อแท้ แต่ผมอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ที่เราหดหู่ท้อแท้เนี่ยเพราะว่าเราเอาชีวิตเราไปผูกกับระบบมากเกินไป เราไปพึ่งพิงกับระบบใหญ่มากเกินไปนั่นเอง วันนี้เราจึงไม่มีทางเลือก เราจึงรู้สึกว่าเราไม่มีทางไป เมื่อเราเอาวิธีคิดของเราไปผูกกับวิธีคิดของระบบ เราก็จะจนตรอก เราเรียน เป็นครูมาสอบครูไม่ได้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเราตกงานทันที นี่คือการที่เอาความคิดเราไปผูกไว้กับระบบ และถ้าเราไม่มีเงิน เราจะอดตาย นั่นก็คือความคิดที่เราไปผูกไว้กับระบบ แต่ถ้าเราเอาความคิดของเราออกจากกรอบของระบบเนี่ย เราก็จะมองว่า ไม่มีเงินเราก็ไม่ตายนะเราทำนั่นได้ทำนี่ได้ทำอันนั้นได้ทำอันนี้ได้ เราจะมีทางเลือกมากขึ้น ดังนั้น การพยายามที่จะคิดออกนอก กรอบของระบบเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในวันนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกลับมา สู่คำว่าการพึ่งตนเองและพึ่งกันเองให้ได้มากที่สุด ถ้าเราออกมาตรงนี้ได้ เราก็จะเห็นว่าชีวิตมีทางเลือกมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องยอมจำนนมากเกินไป เรามาสร้างระบบใหม่ เราไม่จำเป็นต้องไปสู้กับเขาเอาชีวิตไปแลกกับการต่อสู้กับเขา แต่เราต้องสู้กับตัวเองว่าเราจะพึ่งเขาให้น้อยลงได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราจะทำได้ในวันนี้ ฉะนั้นถ้าวันนี้เรากลับมาคิดถึงการสร้างระบบอาหารของเราเอง กลับมาคิดถึงการสร้างที่อยู่อาศัยของเราเอง กลับมาคิดถึงการสร้างของใช้สอย กลับมาคิดถึงการใช้ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ใช้การแพทย์ทางเลือกในการดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เรา เห็นช่องทางในชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น เห็นทางเลือกของชีวิตมากไปกว่านี้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมคิดว่า เราทำได้ วันนี้เราก็พยายามทำ เราอยากจะทำให้เกิด การพึ่งตนเองและพึ่งกันเอง โดยการสร้าง ระบบใหม่ การพึ่งตนเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ เรามีกำลัง และการพึ่งกันเองมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นคง เราอยู่ได้ อย่างสมมุติว่าวันนี้ถ้าเราดื่มน้ำอัดลมจากบริษัทใหญ่จากต่างประเทศ ทุกวัน เราก็จะส่งเงินให้เขาทุกวัน น้ำอัดลมทุกยี่ห้อ ใช้น้ำตาลที่ชื่อว่า High Fructose Corn Syrup จากอเมริกา ทุกครั้งที่เราดื่มเงินเราก็จะไปที่อเมริกา ทุกครั้งที่ดื่มมันก็ไป ทุกครั้งที่เงินไป เงินในชุมชนของเราก็จะลดลงลดลงลดลง ในหมู่บ้านในชุมชนเราในตัวเราเองเนี่ยเงินก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะว่าเราส่งเงินไปต่างประเทศ นี่คือการพึ่งระบบใหญ่ ระบบต่างประเทศ แต่ถ้าเราไม่บริโภคของจากบริษัทขนาดใหญ่ เรามาบริโภคของในชุมชน แทนที่จะดื่มน้ำอัดลม จากบริษัทใหญ่ เราก็มาดื่มน้ำสมุนไพรจาก นายกนายขอนายคอนายงอในชุมชนของเรา แทนที่จะซื้อไก่จากตลาด เราก็ซื้อไก่บ้านจากนายกนายขอนายคอนายงอ แทนที่จะไปซื้อขนมก๊อบแก๊บจากห้างใหญ่ เราก็มาซื้อขนมเปียกปูน ขนม กล้วยทอด ขนมนั่นที่เราทำกันเองเนี่ย เงินก็จะไม่ไหลไปที่อื่น เงินก็จะวนเวียนอยู่ในชุมชนของเรา ทันทีที่เงินหมุนหมุนปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เกิด การพึ่งพา การเชื่อมต่อกัน ระหว่างคนในชุมชน และทุกครั้งที่เราจ่ายเงิน เงินก็ออกไปสร้าง ทรัพยากรไปสร้าง ดอกสร้างผลสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน คนในชุมชนก็จะเติบโตขึ้นมา โดยที่ เราควบคุมมันได้มากขึ้น นี่คือการสร้างเศรษฐกิจชุมชนขึ้นมาใหม่ ถ้า เราพึ่งพากันแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้พลาสติกมากมายเราไปซื้อของจากสวนของนายกเราก็เก็บใส่ตะกร้ามาเลยเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกมาก็ได้ เจ้าของสวนก็จะมีเงินไปพัฒนาสวนทำผักอินทรีย์เก็บเมล็ดพันธุ์เองก็จะได้เงินไปพัฒนาก็เติบโตขึ้นมาและเราก็ได้อาหารที่ดีมากิน และเราก็ไม่ต้องใช้พลาสติก นี่คือเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งผมเห็นว่ามันสำคัญมากที่เราจะต้องกลับมาคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นถ้าเรามาเริ่มเศรษฐกิจชุมชนเลิกลด การพึ่ง อาหารจากธุรกิจใหญ่มาก ที่สุดเท่าที่จะมากได้ชุมชนก็จะเติบโตมากขึ้นเท่านั้นเหมือนกัน พอเงินไม่ออกไปข้างนอก ชีวิตเราก็จะดีขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมันจะลดลงแบบฮวบฮาบเลย สิ่งแวดล้อมในชุมชนก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราปลูกสิ่งที่เรากินเราจะไม่ปลูกเพื่อขายการปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังเพื่อส่งออกเนี่ย ก็จะลดลง แต่เราก็จะมาสร้างเศรษฐกิจของเราให้มันเอื้อต่อเรามากขึ้นทันทีที่เราปลูกให้เรากินเนี่ยเราก็จะปลูกหลากหลายเพราะว่าเราไม่กินอ้อยเราไม่กินมันสำปะหลัง เราก็จะกินมะม่วงกินฝรั่งกินส้มโอกินผักกูดกินผักน้ำกินตำลึงเราก็จะปลูกอะไรหลากหลายมากขึ้น สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นความหลากหลายก็จะกลับมาเงินก็จะกระวนเวียนอยู่ในชุมชนเราไม่ต้อง ไปขอทานใคร ฉะนั้นเกิดสงครามขึ้นที่ยูเครนเราก็ไม่เดือดร้อนเกิดสงครามขึ้นที่อเมริกา เขายกตั้งกำแพงภาษีสูงขึ้นเราก็ไม่เดือดร้อน แม้ว่าสินค้าจีนจะทะลักเข้ามานักการเมืองไทยข้าราชการไทยได้ประโยชน์จากการเอาสินค้าราคาถูกจากจีนมาทุ่มตลาดไทย เอาหมูเถื่อนจากอาร์เจนตินามาบังคับให้คนไทยกินทั่วประเทศเนี่ย เราก็ไม่เดือดร้อน เพราะอะไรเพราะเรามีอยู่มีกินมีของเราเองอยู่เนี่ยนี่คือ การสร้าง เศรษฐกิจชุมชน มันจะทำให้ชุมชนนี้เติบโตชุมชนเติบโตมันคือความเข้มแข็งของชุมชนและมันคือความเข้มแข็งของประเทศ ดังนั้นเราต้องกลับมาที่ชุมชนกลับมาที่ตัวเราก่อนตัวเราต้องเข้มแข็งอันดับแรกถ้าเราเข้มแข็งปุ๊บชุมชนก็จะเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งประเทศก็จะเข้มแข็ง นี่คือทางออกที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุด ไม่ซับซ้อนเลยแต่ถ้าหากว่าเราต้องไป เหมาเอาสินค้าจีนราคาถูกที่ส่งเข้าอเมริกาไม่ได้ขนมาขายในบ้านเราเนี่ยเงินก็จะไหลออกไปจีนหมดและขยะราคาถูกจากจีนก็จะมาท่วมประเทศเรา ทำไมเราต้องใช้พลาสติกมากขึ้น ในเมื่อเรามีไม้ไผ่เยอะแยะมีคนชาวบ้านที่สานตะกร้าสานเฟอร์นิเจอร์สานนั่นสานนี่เก่งๆเยอะแยะเลย ถ้าเรามาใช้ของพวกนี้มากขึ้น คนเหล่านี้ ก็จะมีรายได้ คนสานตะกร้าก็จะมีหน้ามีตามีความภาคภูมิใจตัวเอง คนปลูกไผ่ก็จะมีรายได้เขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็จะไม่เดือดร้อน เศรษฐกิจชุมชนคือคำตอบครับ ฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวังกับระบบโลก ระบบทุนที่กำลังจะพังทลายลงเพราะระบบทุนมันกินตัวเองมันกำลังจะพังลงวันนี้ อย่าท้อ เรายังมีทางเลือกนี่คือทางเลือกหนึ่งที่คนโง่ๆอย่างผมคิดได้นะ ผมคิดได้แค่นี้ ก็คือกลับมาสู่การพึ่งตัวเองกลับมาพึ่งกันเองแล้วก็กลับมาสร้างชุมชนสร้างความเป็นท้องถิ่นให้มัน โดดเด่นขึ้นมาเนี่ย มันจะพึ่งตนเองได้พึ่งทุกคนได้แต่ผมคิดว่า คนไทยจำนวนมากเก่งกว่าผมฉลาดกว่าผม ถ้าเอาความคิดในกรอบออกไปปุ๊บมานั่งคิดนอกกรอบร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนจะมีทางออกที่ดีกว่านี้มากกว่านี้เยอะเลย วันนี้เราต้องการความคิดใหม่จินตนาการใหม่ ที่อยู่นอกกรอบที่เขาสร้างมาครอบเราไว้ นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดในวันนี้ครับ
ใครที่อยากสนับสนุนการเก็บเมล็ดพันธุ์ของสวนพันพันสามารถเข้าไปดูหนังสือใน Shopee หรือติดต่อมาที่สวนพันพันได้ก็จะมีหนังสือการทำบ้านดินการเลี้ยงลูก ลูกโจรการเลี้ยงลูกแบบง่ายๆเลี้ยงลูกไม่ให้เป็นภาระให้มันสนุกที่สุดได้อย่างไร และก็นอกจากนั้นก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับการกลับบ้านว่าวิธีคิดที่จะกลับบ้านคิดยังไงเราจะกลับบ้านได้ยังไงอันนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่ง และมีหนังสือเกี่ยวกับการเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่างๆหนังสือเซ็กกับความรักของคนขี้อายฟังชื่อก็น่ากลัวแต่จริงแล้วเป็นธรรมะ ส่วนเรื่องสวนก็วิธีการทำสวน ใครที่มีญาติพี่น้องเป็นฝรั่งอ่านภาษาไทยไม่ได้ก็ถูกมีหนังสือเหล่านี้แปลเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปดูใน Amazon ได้เลยอันนี้เป็นภาคภาษาอังกฤษ ส่วนคนที่มีญาติพี่น้องเป็นคนจีนก็จะมีภาคภาษาแมนดาริน อันนี้ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์หรือเพจของ ภูกูไต้หวัน ก็สามารถเข้าไปเช็คดูรายละเอียดในนั้นได้